ไปรอดไปรอดสารณโภคีนาวาบุญนิยม ต้องเจริญเราเจริญไปด้วยกัน
ตอนนี้เห็นภาพเนี่ยที่ลุมๆกันใส่ข้าวอะไรเนี่ย มันเป็นภาพที่สวยงามนะพฤติกรรมที่ ที่สวยงาม พฤติกรรมในการทำสิ่งที่เป็น เป็นประโยชน์เป็นสาระ
เกิดลูกๆที่เป็นผลงานของพ่อครูทั้งนั้นทุกคนนะเป็นผลงานพ่อครูทั้งนั้นซึ่งแต่ว่ามันเรื่องเป็นสิ่งที่น่าประทับใจที่สุด ซึ่งแต่ว่าสังคมแบบนี้ต้องสืบต่อไปยาวนานอีกถึง ห้าพัน ปีแน่นอน
ตอนนี้นะคะก็ลงฐานงานบำเพ็ญคุณค่ะอยู่ที่โรงสีบุญคุณข้าวนะคะอีกหนึ่งแผนกหนึ่งฐานงานของบวรราชธานีอโศกค่ะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในกิจกรรมงานของปลุกเสกพระแท้ๆของพุทธปีที่ สี่สิบหก ค่ะ ค่ะกลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มสีส้มค่ะโอ้โหทีมงานคึกคักมากเลยค่ะค่ะแล้วก็อบอุ่นนะคะต่างร่วมด้วยช่วยกันนะคะบางคนก็ไม่เคยมาฐานงานนี้นะคะหนึ่งในนั้นก็คือดิฉันเองค่ะ <laughs> ยังไม่เคยมาช่วยกรอกข้าวอย่างนี้นะคะซึ่งข้าวที่เรากรอกเนี่ยก็เป็นข้าวไร้สารพิษนะคะกิจกรรมกิจการก็เข้ามานี่สึกประทับใจสิ่งแรกค่ะก็คือความสะอาดความเรียบร้อยเป็นระเบียบแล้วก็ บรรยากาศที่เย็นสบายค่ะเพราะว่าข้างนอกนี่อากาศร้อนมากเลยเราก็เลยได้มีโอกาสมาอาศัยร่มไอเย็นนะคะ <laughs> ของฐานงาน แผนกแพ็คข้าวแห่งนี้ค่ะซึ่งก็เป็นถือว่าเป็นการผสานสัมพันธ์พี่น้องต่างบวรนะคะได้มีโอกาสมาร่วมมารวมกัน
ย่าหมอนก็มาวันที่สองแล้วเนาะ มาได้เข้าหมู่เข้ากลุ่มอยู่กลุ่มสีส้มเจ้า เมื่อเช้านี้ไปทำชัยยา ไปเด็ดบาพักชัยยา แล้ววันมะแรงนี้ก็ มาใส่ข้าวเจ้า ก็รู้สึกดีประทับใจพี่น้องผู้คนเจ้าที่มาร่วมด้วยช่วยกันเจ้า
เรามีโอกาสมาแล้วเราได้ช่วยมาทำสัมมาอาชีพมาร่วมรวมพลังกันอย่างที่เห็นนะนะคะภาพบรรยากาศข้างหลังเนี่ยอบอุ่นทีเดียวค่ะแล้วก็มั่นใจค่ะว่า ถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะก็จะมีกระแสในเรื่องของสุขภาพพ่อครูที่ค่อนข้างจะ น่าเป็นห่วงนะคะพวกเราลูกหลานชาวอโศกนะคะก็ ยืนหยัดยืนยันว่าจะสานต่องานที่พ่อสร้างค่ะทำพัฒนาต่อยอดนะคะเพื่อที่จะรองรับ รุ่นใหม่ในอนาคตหากพ่อครู จะเวียนกลับเปลี่ยนร่างมาอีกรอบหนึ่งพวกเราก็พร้อมที่จะเป็นฐาน เพื่อที่จะต่อยอดชาวอโศกสร้างอโศกแห่งนี้ให้มารองรับการทำงานของพระโพธิสัตว์ในอนาคตค่ะ
ในเนี่ยในฐานะที่มาปฏิบัติธรรมกับชาวอโศกเนี่ยแต่ละคนเนี่ยนะนี่คือพฤติกรรมพฤติกรรมจริงๆว่า อพอมารวมตัวกันแล้วเนี่ยจะมีความขนขวายรู้ รู้คุณค่าของการทำงานของสิ่งเหล่านี้ก็จะขนขวาย แล้วขนขวายทำอย่างเต็มที่เพราะมีความเข้าใจในอนาคตเนี่ยพ่อครูเนี่ย ไม่ได้อยู่กับพวกเราอาจจะจากพวกเราไปเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่พ่อครูได้สอนไว้ถ่ายทอดไว้เนี่ย มันก็จะ กระจายไปทั่ว ไปไปทั่วทั่วทุกคน แล้วทุกคนมารวมกันได้เนี่ยมันก็เป็นความเข้มข้นของสาระที่พ่อครูได้ได้ให้ไว้ได้สอนไว้ได้ถ่ายทอดไว้เนี่ย ก็จะมีผู้ที่สืบสานต่อเพราะว่าความเข้มข้นหรือไม่เข้มข้นมันไม่ใช่อยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่งมันก็จะเป็นกลุ่ม หมู่มิตรดีสหายดีที่จะมารวมกันทำอะไรก็จะรวมตัวกัน จนกระทั่งถึงจุดที่เรียกว่าเอกีภาวะมันไม่ใช่การรวมตัวแต่มันมีมากกว่านั้นที่ใจมันมีความเข้าใจมีปัญญาเกิดแล้วก็เกิดการรวมตัวอย่างเหนียวแน่นด้วยความเข้าใจในการทำสิ่งที่เป็นสาระ โดยเฉพาะสาระของชีวิตเนี่ยในการที่ทำงานไปแล้วก็ได้ฝึกฝนตัวเองไปด้วยฝึกฝนในการที่จะลด นะลดละ กิเลสของตัวเองไปในขณะที่ทำงานอะไรเงี้ยก็จะฝึกโดยที่มี การทำงานร่วมกันเนี่ยเป็นตัวฝึกนี่แหละมันเป็นสาระของชีวิตเป็นความ แสดงให้เห็นสื่อให้เห็นว่าสิ่งที่พ่อครูได้สอนไว้เนี่ยมันเป็นมรดกตกทอดให้เห็นภาพเหล่านี้ ที่แต่ละคนเนี่ยพฤติกรรมต่างๆมันสื่อให้เห็นชัดเจนว่า ต่อแม้พ่อครูไม่อยู่แต่กลุ่มนี้ยังคงดำเนินชีวิตอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ